สำนักงานการวิจัยแห่งชาติร่วมกับศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และจังหวัดตาก จัดกิจกรรมนำนวัตกรรมไปจัดการกับวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เพื่อลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กจากการเผาค่ะ
ที่ศาลาประชาคมบ้านหนองมะค่า ตำบลโป่งแดง อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก พลตรีสุปัญญาวิไลรัตน์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 310 ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 310 เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมการนำนวัตกรรมไปจัดการกับวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเพื่อลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กจากการเผา ภายใต้โครงการจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของประชาชนเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก โดยมีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากกล่าวต้อนรับ และดร.วิภารัตน์ดีอ่องรักษาราชการแทน ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กล่าวความเป็นมาของกิจกรรม และมีจิตอาสาพระราชทานรวมถึงประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า 150 คนสำหรับกิจกรรมดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนมีรายได้เสริม จากการผลิตและจำหน่ายปุ๋ยหมักอาหารสัตว์และดินปลูกต้นไม้จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรและวัชพืช และช่วยลดปัญหาหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กที่เกิดจากการเผารวมทั้ง เกิดเป็นต้นแบบในการจัดการกับวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรและวัชพืชอย่างถูกวิธี เพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของประชาชน และเกิดความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการดำเนินกิจกรรมอย่างยั่งยืนทั้งนี้ ดร.ลัคนา เบญจวรรณ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และทีมวิจัย ร่วมเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ พร้อมวิธีการทำปุ๋ยหมักให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย นอกจากนี้ยังได้มีพิธีมอบเครื่องผลิตปุ๋ยหมักจำนวน 5 เครื่อง เพื่อให้ภาคการเกษตรและภาคครัวเรือนในพื้นที่ได้นำไปใช้ประโยชน์ร่วมกัน โดยเครื่องผลิตปุ๋ยหมักสามารถใช้ทำปุ๋ยหมักได้ง่าย ย่อยสลายเร็ว เพียงระยะเวลา 1 สัปดาห์ และสามารถเติมขยะอินทรีย์ลงถังหมักได้ทุกเวลา ตามปริมาณที่มีจนกว่าจะเต็มถัง ซึ่งประหยัดพลังงานอีกทั้งช่วยลดสภาวะโลกร้อนได้อีกด้วย